ท่านี้เรียกว่า back squat นะครับ เริ่มต้นก็คือการยืนนะครับ ยืนความกว้างของขาเท่ากับหัวไหล่ปลายเท้าชี้ออกด้านข้างนะครับ ส่วนบาร์เนี่ยวางที่บ่านะฮะไม่วางที่กระดูกต้นคอนะครับ การจับก็คือจับกว้างกว่าข้อศอกเรา เวลาลงนะครับให้เราทิ้งน้ำหนักลงสะโพกตรงๆ ห้ามแอ่นตูดลงนะครับ ย่อลงตรงๆเลยเหมือนเรานั่งส้วมซึมนะครับ แล้วก็เวลาย่อเนี่ยให้เปิดเข่าออกตามปลายเท้านะครับ จังหวะลงให้หายใจเข้าก่อน แล้วเก็บลมหายใจไว้ไว้ในช่องท้องนะครับ แล้วทิ้งสะโพกลงมา จังหวะขึ้นให้กั้นหายใจและถีบส้นเท้าขึ้น ขึ้นสุดแล้วขมิบก้นนะครับทำทั้งหมดนะครับ สิบครั้งทั้งหมดสี่เซตนะครับ ท่าที่สองเรียกว่า hip thrust นะครับ การเล่นก็คือวางเท้าเท่ากับสะโพกเรานะฮะหัวส้นเท้าจะอยู่ใต้หัวเข่าเราพอดีนะครับ การหาเบาะก็คือเบาะความสูงประมาณหัวเข่าเรา การเล่นนะครับให้เราดันสะโพกพร้อมกับถีบส้นเท้าขึ้น พอขึ้นสุดให้ขมิบก้นและหายใจออกนะครับ จังหวะลงหายใจเข้าสำคัญก็คือการวางตัวที่เบาะนะครับ ใช้บ่านะครับ อย่าใช้คอพาด ให้ดูคลิปเป็นหลักเลยนะฮะ หน้ามองตรงตลอดเวลาทำทั้งหมดนะครับ สิบ ครั้ง ทั้งหมด สี่ เซตนะครับ ท่านี้เรียกว่า Romanian deadlift นะฮะ ใครมีบาร์เบลก็ใช้บาร์เบล ใครมีดัมเบลก็ใช้ดัมเบลนะครับ จังหวะเล่นก็คือให้ดันสะโพกออกไปนะครับ โดยที่ว่าบาร์หรือดัมเบลเนี่ยต้องติดหน้าแข้งตลอดเวลา จังหวะขึ้นใช้แรงจากส้นเท้าถีบขึ้นนะครับ จังหวะดันใช้แรงสะโพกดัน อย่าใช้หลังกระชากขึ้นเด็ดขาดนะครับ ให้โฟกัสให้ตึงก้นและขาหลัง เล่นทั้งหมด สิบ ครั้งทั้งหมด สี่ เซตนะครับ น้ำหนักเนี่ยตามที่เราไหวเลย แต่ว่าแต่ก็อย่าเบาเกินไปนะครับ ให้สังเกตว่าหลังจะตรงตลอดเวลานะครับ จังหวะลงหน้าก้มต่ำลงเหมือนเดิม หลังห้ามค่อม หลังห้ามแอ่น ต้องหลังตรงนะครับ ท่าที่สี่เรียกว่า the one arm reverse lunge นะครับ ใครมี plate ก็ยืนบน plate นะครับ เพื่อจะได้ก้นทำงานมากขึ้นนะครับ ท่านี้นะครับโฟกัสของขาที่อยู่ด้านบน plate นะครับ ก็คือก้นนะครับ จังหวะลงใช้สะโพกนะฮะเป็นตัวกดลง ให้ลองดูนะครับว่าจังหวะก้าวเนี่ยนะฮะจังหวะพอเท้าหลังไปอยู่ด้านหลังเนี่ย เราจะทิ้งสะโพกลงมาลงมาเป็นแนวตรง แล้วใช้แรงจากขาหลักนะครับ เป็นตัวถีบขึ้น ขาหลังเป็นตัวประคองเฉยๆนะครับทำข้างละสิบครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปอีกเป็นอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกัน การยกแขนเพื่อเป็นการ balance นะครับ ดัมเบลอีกข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ที่หน้าขาตลอดเวลานะครับ ถอยไปที่สะโพกลง และใช้แรงจากส้นเท้าที่เป็นหลักขาหน้านะครับ เป็นตัวถีบขึ้นทำทั้งหมดข้างละสิบครั้งทำทั้งหมดสี่เซตนะครับ ท่านี้เรียกว่า Dumbbell Overhead Press นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับ จังหวะเล่นก็คือให้เอา weight วางที่ไหล่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยใช้แรง ย่อลงก้นเล็กน้อยแล้วถีบขึ้นแล้วดันขึ้นเร็วๆนะครับ เวลาดันขึ้นเนี่ยแขนจะขนาบหูพอดีนะฮะเราห้ามแอนหน้าขึ้นให้เก็บคางตลอดเวลาทำทั้งหมดนะครับ สิบ ครั้ง สี่ เซตนะครับ ให้ดูให้ดูจังหวะเล่นดีๆนะครับ ลงช้าๆ ถีบขึ้นเร็ว และหายใจออก อันนี้เรียกว่า Dumbbell Side Lateral นะครับ น้ำหนัก weight จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ การเล่นก็คือให้ยกแขนเป็นแนวตรงนะครับ ศอกจะสูงกว่าข้อมือนะครับ โฟกัสหัวไหล่ด้านข้างนะครับ จังหวะลงลงช้าๆจังหวะขึ้นขึ้นเร็วหน่อยนะครับทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ทำทั้งหมด สี่ เซตนะครับ ท่านี้เรียกว่า front raise นะครับ เราจะยืดแขนเป็นแนวตรงนะฮะโฟกัสหัวไหล่หัวไหล่ด้านหน้านะครับ น้ำหนัก weight ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเหมือนกัน จังหวะลงนะครับ เราให้ลงช้าเหมือนกันขึ้นคือขึ้นเร็วนะครับทำทั้งหมดนะครับ สิบสอง ครั้ง ทำทั้งหมด สี่ เซตนะครับ อยากให้ดูนะครับ ขึ้นเป็นแนวตรง แขนตึง โฟกัสที่หัวไหล่ด้านหน้านะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครมียางยืดนะครับ สามารถเล่นได้เลยนะครับ เป็นการโฟกัสสะบักแล้วก็หัวไหล่ด้านหลังนะครับ การเล่นก็คือใช้แรงจากข้อศอกนะฮะเป็นตัวดึงไม่ใช่แรงจากข้อมือนะครับ จังหวะดึงให้ดึงศอกกับข้อมือเป็นแนวตรงนะครับ ศอกจะสูงกว่าข้อมือหน่อยหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าเวลาดึงเนี่ยการทำงานของหัวไหล่ด้านหลังและสะบักจะทำงานพร้อมกัน นะครับ ดึงเป็นแนวตรงศอกจะสูงหน่อยทำทั้งหมดนะครับ สิบห้า ครั้ง สี่ เซตนะครับ ยางยืดสามารถเกี่ยวกับเสาอะไรก็ได้นะครับ จับ lower upper แล้วเราก็มาเล่นหน้าท้องกันบ้างนะครับ ท่าแรกคือ plank นะครับ การ plank ก็คือเราต้องเก็บท้องนะครับ ขมิบก้น นะฮะดันสะบักขึ้น เราจะไม่เล่นถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เราจะทำครั้งละ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ หลังตรงตลอดเวลานะครับ ขมิบก้น เก็บท้องล่าง หายใจออกตลอดเวลา ทำทั้งหมด สี่สิบห้า วินาที ทำทั้งหมด สาม เซตนะครับ ท่านี้เรียกว่า reverse crunch นะครับ การเล่นก็คือเราต้องนอนโดยที่กดหลังล่างให้ติดพื้นตลอดเวลาโดยการยกตัวขึ้นมาแล้วก็โฮที่ท้องตลอดเวลานะครับ จะต้องเอามือวางสอดใต้ก้นเอาไว้ศอกติดพื้น จังหวะลงนะฮะใช้ท้องเป็นตัว control จังหวะขึ้นก็ใช้ท้องเป็นตัวเตะขึ้นนะครับ ลงช้าๆ เตะขึ้นเร็วและหายใจออก เล่นทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ สี่ เซตนะครับ ท่านี้เรียกว่าดัมเบล Russian twist นะครับท่านี้เราเล่นอย่างที่ในคลิปเลยครับ ส้นเท้าวางนะครับ ก้นวางเอนตัวไปด้านหลังและ crunch ท้องมาด้านหน้านะครับ จังหวะเหวี่ยงใช้ดัมเบลประมาณ ห้าถึงแปด กิโลเหวี่ยง จังหวะเล่นคือเราใช้การแทงศอกไปด้านไปด้านหลังนะครับ แทงศอกและเกร็งท้องและหายใจออกนะครับ ทำทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สี่ เซตนะครับ จบคลิปนี้คือจบแล้วนะครับ